สวัสดีค่ะ แป้งร่ำศิวนารีนะคะ วันนี้นะคะ แป้งร่ำก็มาซ้อมเต้นเป็นวันแรกเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่ได้ออกมาข้างนอกนานมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราต้องฟิตมากเป็นพิเศษนะคะ ที่แอบเห็นพี่ๆซ้อมเต้นกันนะคะ อุ้ยท่าน่ารักมากนะคะ ไปชมกันค่ะ ดูค่ะ พี่ๆเขาก็ กำลังซ้อมอยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าแป้งร่ำจะมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในการซ้อมเต้นวันแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องซ้อมเต้นกันถึงห้าวันนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยนะคะ
Okay.
ทาดา ก็อาจจะมีงงๆบ้างนะคะ เพราะว่าท่าค่อนข้างใช้มือเยอะนะคะ แต่ว่าก็เริ่มเริ่มจำได้แล้วนะคะ เป็นวันแรกก็ต้องรอดูวันต่อๆไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แป้งร่ำด้วยนะคะ
ก็ได้ครับ แต่ผมยังไม่ได้เนื้อ
โกงดีกว่า
เออทำท่านี้ไม่เป็น
ไปแค่หน้าหลังนั่นแหละ แล้วเอาแต่ทำ
เฮ้ย แรงมาก โอเค
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแล้วเอาแต่ทำ
ด้วยกัน
ไม่แค่สองครั้งพอ
โอเค ชอบมาก จริงๆวันนี้นะเขาบอกว่าให้มาเป็นเหมือนแบบว่าแสดงใน เอ็ม วี ของน้องสาวคือไม่รู้ว่าต้องเต้นอะไรเพิ่งมาดูวันนี้แบบเอ้าจริงจังเนี่ย เราก็อยากให้น้องแบบว่าเออสบายๆกับงานอะไรเงี้ยครับวันนี้ก็เลยมาเครียดทีเดียวมามาทีเดียวเครียดทีเดียวอุ้ยซ้อมเต้นจริงจังเลยเว้ย
กลัวฉันกลัวจริงๆก็เลยไม่กล้าจะรักใคร กลัวทุ่มเทหัวใจต้องกลายเป็นฝันที่โซฟา รอฉันรอความรักที่เข้าใจและเห็นค่า เป็นจะรอจนา
君の虜になってしまえばきっとこのは充実するのもっと。
ได้ <laughs> งงมากแกงแบบว่าแกงแกงแล้วแกงอีกแต่ว่าน่ารักน่ารักอ่ะก็ถือว่าอ่ะเราเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงก็น่าจะได้เนาะ
มาวันที่สองแล้วก็รู้สึกว่ามันแบบว่ามีพัฒนาการนะคะยังไงก็ต้องรอดูวันที่สามที่สี่นะคะว่าจะเป็นไง
เราเขา ตัวดำแต่ไม่เคยทำให้ใจเจ็บ ลงคงดีกว่าที่ เราเอาแต่ทำให้เสียนาที รอฉันรอความรักที่ดีต่อใจและเห็นค่าเข้ามาดีเป็นเจ้ารถนานี้ หาจะ ไป
กลัวฉันกลัวจริงๆก็เลยไม่กล้าจะรักใคร กลัวทุ่มเทหมดใจต้องกลายเป็นคนที่โศกา ต่อ
เออเห็นว่าซ้อมเห็นลงเฟซหลายวันมากเห็นซ้อมทุกวันแล้วก็โอ้ยรู้สึกแบบว่า เออเอาใจช่วยน้องเอาใจช่วยน้องครับเต็มที่มากเลย
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้กับแป้งร่ำแล้วก็พี่เต๋าด้วยเนาะเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจมากนะคะ
ใช่ ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาแจม
ใช
ดีใจมากขอ่บคุณนะครับ
พี่เต๋าเต้นเก่งมากๆนะคะทุกคนเพิ่งคือเพิ่งมีโอกาสได้เห็นพี่เต๋าแบบเต้นจริงจังอย่างนี้แล้วก็แบบว่าเฮ้ย
<laughs> เอออายเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เต๋าเต้นเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยจำท่าแบบเดียวเอง
มันนิดเดียวเอง
ลองขอบคุณด้วยนะคร
อ๋อั
บ
ขอบคุณมากเลยครับผม
เย้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะเพลงต้าวเงาะจ๋านะคะ
เตาเงาะจ๋าเด้อ <laughs> ฝากด้วยครับ
รู้ชั่วตัวดำแต่ไม่เคยทำให้ใจเจ็บช้ำคงดีกว่าที่ แล้วเอาแต่ทำให้เสียน้ำตา รอฉันรอความรักที่ดีต่อใจและเห็นค่า เป็นเจ้ารจนา มองหาแค่รักจริง